สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมเหรียญเมตตาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ เหรียญเมตตาของหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีการแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ที่สวยมากๆ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ จะมีความสวยคล้ายกับหลวงปู่มากเลยทีเดียว ด้านหลังนะครับ จะเป็นหนุมานอยู่ด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมเหรียญของหลวงปู่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เป็นอยู่ในโบชัวนะครับ ผมได้นำมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ชัดๆเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำลงยาครับ ท่านผู้ชม ด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ครับ ท่านผู้ชม ด้านบนจะเขียนคำว่าเมตตานะครับ รูปลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นการแกะบล็อกนะครับ ที่สวยมากๆเลย แววตาของหลวงปู่นั้นเข้มขลังมากๆครับ มีริ้วรอยเสี้ยนนะครับ ตามองค์พระนี่เยอะจริงๆ เส้นเกศาของท่านนะครับ เห็นได้ชัดเจน ด้านหลังนะครับ เนื้อทองคำลงยานี้จะมีแบบหลังยันนะครับ มีแบบหลังยันครับท่านผู้ชม ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปหนุมานแล้วก็ยันนะครับ ด้านบนจะเขียนเป็นคำว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าวัดโพศรีสะอาด อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะมีการต่อโค้ดครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นคล้ายๆดอกจันแล้วก็มีคำว่าศิลา ฝั่งขวามือนะครับ เป็นวงกลมแล้วก็มีคำว่าศิลา แล้วก็มีการรันหมายเลขครับ ท่านผู้ชม เหรียญรุ่นนี้สวยจริงๆครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับ ต่อไปนะครับ เป็นรูปเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับ นี่คือเนื้อเงินลงยานะครับ ด้านหลังจะเรียบครับท่านผู้ชม ด้านหลังจะเรียบ เหมือนจะมีการขัดตะไบแต่งขอบด้วย ต่อไปครับ จะเป็นเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินครับ สวยครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่เนื้อเงินหลังเรียบนะครับ รูปต่อไปเป็นเหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงิน ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบครับ รูปองค์นี้ด้านหน้าจะมีการต่อโค้ดศิลาแล้วก็เป็นวงกลมแล้วก็เป็นดอกจันนะครับมีหมายเลขรันด้วยนะครับ รูปต่อไป เป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าหลังยันครับท่านผู้ชม เนื้ออัลปาก้าหลังยัน ด้านหน้าจะมีหมายเลขแล้วก็โค้ดตอก ด้านหลังจะมียันนะครับ รูปต่อไปเป็นเนื้อฝาบาท นี่ครับเนื้อฝาบาทสวยจริงๆครับท่านผู้ชม ด้านหลังเป็นยันนะครับ ทำได้สวยมากๆต่อไปนะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยานะครับเนื้ออัลปาก้าลงยา แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นยันนะครับเป็นยัน ด้านหลังจะมีการต่อโค้ดหมายเลขแล้วก็คำว่าศิลาพร้อมกับวงกลมนะครับ นี่คือรูปลักษณะตัวอย่างที่ผมเอามาให้กับท่านผู้ชมได้ดูชัดๆนะครับส่วน โดยภาพรวมที่เป็นโบชัวนะครับที่ทางทีมผู้สร้างได้สร้างไว้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชม ในรายละเอียดแต่ละ ลักษณะ แต่ละเนื้อว่ามีจำนวนสร้างเท่าไหร่แล้วเนื้อนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูต่อนะครับ แล้วก็จะพาดูว่ายอด จำนวนการสร้างและราคาจองเท่าไหร่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญเมตตาของหลวงปู่มหาศิลานะครับมีการปลุกเสกโดยหลวงปู่มหาศิลาอย่างเข้มขลังครับนี่คือรูปภาพที่หลวงปู่ ปลุกเสกนะครับเหรียญรุ่นนี้ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีการปลุกเสกพร้อมๆกับเหรียญเจริญพรบนแล้วก็ พระชัยวัฒน์ ชินบัญชรเศรษฐีนะครับ นี่ครับ อ่าตรงนี้นะครับจะมีมีกรอบรูปนะครับที่บอกว่าเป็นเหรียญเมตตา อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่ครับนี่พิธีปลุกเสกนะครับหลวงปู่นะครับนั่งปลุกเสกนะครับหลวงปู่นั่งปลุกเสก เดี๋ยวผมจะขอพาท่านผู้ชมนะครับไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับการปลุกเสกของหลวงปู่อย่างเข้มขลังครับ นี่ปัดเอาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เล่าแล้วอันนี้คือเป็นรูปยันนะครับที่ เอาไปไว้อยู่ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู นี่ครับนี่คือโบชัวนะครับนี่คือโบชัว โบชัวตอนที่เปิดให้จองพระนะครับเปิดให้จองพระเดี๋ยวผมจะลองขอขยายดูนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า มีลักษณะอย่างไรนะครับ โอเค นี่คือลักษณะของเหรียญเนื้อทองคำลงยาครับจำนวนการสร้าง เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ต่อไปครับ นี่คือรูปที่รูปที่อยู่ตรงกลางนะครับ ท่านผู้ชม เป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำหลังเรียบ สร้าง เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญชุดทองคำครับ ต่อไปครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อเงินลงยาหลังเรียบ สร้าง เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญชุดทองคำครับ รูปต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมขยับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย นี่คือเนื้อเงินหลังเรียบ สร้าง เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญชุดทองคำครับ ต่อไปครับ นี่คืออ่ารูปภาพนี้ นี่รูปนี้นะครับ ขยับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินหลังเรียบ สร้างจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ต่อไปครับ ต่อไปครับ นี่คือเนื้ออันปาก้าหลังยันนะครับ สร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญชุดทองคำครับ ผมขอพูดต่อเลยนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเนื้อฝาบาทหลังยัน สร้าง สามพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ชุดทองคำครับ ต่อไปครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อฝาบาทหลังเรียบนะครับ สร้างจำนวน สองพันสามร้อยสิบ เหรียญครับ อยู่ในชุดของทองคำด้วย ต่อไปครับ เดี๋ยวขยับมานิดนึง อันนี้คือเนื้อเงินลงยา หน้ากากทองคำหลังยันครับ สร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถือว่าน้อยมากๆครับท่านผู้ชม ถือว่าน้อยมากๆ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ที่จับอยู่นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาหลังยัน สร้างจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไปครับ นี่นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับ เป็นเนื้อเงินหลังยันครับ จำนวนการสร้างคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไป นี่ครับ พาท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย นี่คือเนื้อนวะหน้ากากเงินหลังยัน สร้างจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไปครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้ออันปาก้าลงยาหลังยัน สร้างจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไปครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือเนื้อฝาบาทลงยาหลังยันสร้างจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไปครับ เนื้อทองแดงครับท่านผู้ชม เนื้อทองแดงสร้างจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ต่อไปครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนครับท่านผู้ชม สร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สร้างถวายวัดครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูใบรายการจองนะครับ นี่คือใบรายการจองนะครับ เหรียญเมตตาของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เปิดจองมานะครับ มีผู้ที่สนใจจองพระยอดหมดเร็วมากๆ ตอนนี้คือการเช่าหากันนะครับ การเช่าหาตามใบของตามราคาจองของใบจองนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็คือเป็นราคาบวกไปหมดแล้วนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันเลยนะครับ ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ชุดทองคำรับพระเจ็ดสิบเหรียญครับ รายการ หนึ่งจุดหนึ่ง เนื้อทองคำหลังยันหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดสอง เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำหลังเรียบหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดสาม เนื้อเงินลงยาหลังเรียบหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดสี่ เนื้อเงินหลังเรียบหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดห้า เนื้อนวะหน้ากากเงินหลังเรียบหนึ่งเหรียญ หนึ่งจุดหก เนื้ออันปาก้าหลังยันสิบห้าเหรียญ หนึ่งจุดเจ็ด เนื้อฝาบาทหลังยันห้าสิบเหรียญ จำนวนสร้างนะครับมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดชุดครับท่านผู้ชม ราคาจองอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่สองครับ ลำดับที่สอง นี่ครับ ลำดับที่สอง เป็นเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำหลังยันครับ จำนวนการสร้างคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่สาม เนื้อเงินลงยาหลังยัน จำนวนการสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่สี่ เนื้อเงินบริสุทธิ์หลังยัน จำนวนการสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่ห้า เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินหลังยัน จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่หกเนื้ออัลปาก้าลงยาหลังยันจำนวนการสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่เจ็ด เนื้อฝาบาทลงยาหลังยันจำนวนการสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการที่แปด เนื้อทองแดงผิวไฟหลังยันจำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลำดับที่เก้า เนื้อชนวนหลังยัน จำนวนการสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถวายวัดแจกนะครับ ซึ่งราคาตามใบจองนี้นะครับไม่มีแล้วสำหรับท่านที่สนใจอยากได้รุ่นนี้ไว้สักการะบูชานะครับตอนนี้สามารถเข้ากลุ่มหลวงปู่ได้นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับสามารถเข้ากลุ่มพระเครื่องของหลวงปู่ได้นะครับเป็นกลุ่มหลัก หลวงปู่นะครับเป็นกลุ่มหลักหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเผยแผ่ประสบการณ์พระเครื่องวัตถุมงคลนะครับตอนนี้สมาชิกนะครับในกลุ่มอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน คนครับนี่ครับกลุ่มนี้มีการแลกเปลี่ยนพระเครื่องของหลวงปู่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มพระเครื่องที่ใหญ่มากๆมีการเติบโตที่เร็วมากๆมีสมาชิกที่เข้ามาในกลุ่มที่เยอะมากๆครับท่านผู้ชม เหรียญพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นพระเครื่องที่สวนกระแสจริงๆเป็นพระเครื่องที่สวนกระแสเพราะว่าอะไรเพราะว่ายุคของโควิดครับพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับจะมีราคาคงตัวหรือมีการขยับราคาขึ้นที่น้อยมากๆนะครับ หรือบางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับราคาก็จะตกลงแต่พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานั้นมีราคาขยับขึ้นโดดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นพระสวนกระแสน่าสะสมจริงๆครับท่านผู้ชม กับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้รับชมติดตามในรายการที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวกับผมเองอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับในการหาคอนเทนต์เรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันกับผมขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ